เนี่ยครับหมายข้างทางนะครับ เป็นร่องสั้นๆนะรอยแบบเขาเพิ่งแบบลอกตักดินขึ้นไปทำคันบ่อนะครับแต่ตรงนี้ลองตีดูนะ มีตัวหรือเปล่าน้ำดำๆนะครับ เฮ้ยกัดโดนเลยครับโอ้โหว่ามีตัวหรือเปล่า นี่ หมายแรกก็โดนเลย โอ้โหเต็มคำมาเลย นี่ อยากยางแก้คันครับตัวอ้วนๆนะ หมายเดียวได้เรื่องโดนเลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะทุกคน น้ำดำๆขุ่นๆเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าก็ลองตีดู เห็นว่ามันเป็นท่อต่อมาจากคลองตรงนู้นนะครับเป็นท่อเล็กๆเข้ามานะ ก็ลองตีดูครับ ได้เรื่องเลยเต็มคำ นี่ครับ เต็มคำเข้าไปเลยนะ อยากยางแก้คันสีทองครับผม ก็ฝากผลงานกันไว้ด้วยนะครับนะ มีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับลาช่อนข้างทาง ได้เรื่องครับผมอยากยางแก้คันสุดยอดมากครับ